สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับทีวีถูกและดีไว้ใจเฮีย วันนี้มาต้องมีของใหม่ ใช่ไม่ใช่ ใช่แน่นอนครับ วันนี้เจอกับทีวียี่ห้อ Samsung New Model สองพันยี่สิบ ครับ เหมือนรีบไหม เหมือนรีบ แต่วันนี้ผมจะไม่รีบครับ ผมจะมารีวิวแกะกล่องแบบ ช้าๆ เบาๆ นิ่มๆ ให้ดูกันทุกช็อตเลยทีเดียวครับ อ่ะ มา เราเริ่มกันเลยครับกับ New Model สองพันยี่สิบ ครับ รุ่น TU เจ็ดพัน เชิญครับ เอาแล้วครับ แกะแล้วนะครับ มา เรามาดูพร้อมกันเลยครับว่าได้อะไรมามั่งนะ ซัมซุงเขาให้อะไรมามั่งกับรุ่นนี้ครับ TU เจ็ดพัน นะ เชิญครับ แอนแอนแอน <laughs> อ่ะ สิ่งที่ได้มานะครับวันนี้นี่นะครับ ก็คือเอ่อ เหมือนเดิมไหมเหมือนกับรุ่นของปี สองพันสิบเก้า นะฮะ ตัวนี้จะได้รีโมทมาหนึ่งอันนะฮะ เป็นรีโมท แบบนี้ครับ นี่นะฮะ สายไฟ มีถ่านมาด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวพ่วง ตัวพ่วงต่อนะครับ คู่มือใบรับประกันนะครับ แล้วก็ หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ ขา ขาเป็นแบบไหน โอ้ ขาเป็นแบบลักษณะกิ่งไม้นะฮะ เป็นแบบนี้นะ มาสองข้างพร้อมกัน <laughs> นะครับทำให้สองข้างคงตั้งไม่อยู่นะฮะ พร้อมกับสกรูหรือน็อตเนี่ยนะฮะ แล้วก็ที่เก็บ ความงาม โอเคนะครับ มา เรามาดูว่า หน้าตา body เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองยกดู หนักไหมเนี่ย เขาบอกว่าถ้าติด ถ้าเสียบขาเนี่ยนะฮะ อ่า นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูฮะ New Model จริงๆ นะ Crystal UHD โอ้ ได้มาหลายอย่างมากเลย อยากจะบอกว่า ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะรีวิวการใช้งานอีกทีนึงแล้วมาดูภาพที่ที่เขาบอกว่า Crystal UHD เนี่ย มันดีแค่ไหน แต่วันนี้คลิปนี้เดี๋ยวผมขอให้ดู body ก่อน แล้วก็ดูช่องต่อว่าได้อะไรมามั่งนะครับ one two three action จับของให้หน่อยครับ โอ้ โอ้ยบังผมมิดเลยใหญ่มาก มันใหญ่มาก นี่ครับ มา ดูกันแบบใกล้ๆเลย นี่นะครับ รุ่นนี้กรอบจะประมาณนี้ครับบาง เขาเรียกว่า เกือบไร้ไร้กรอบเลยก็ได้ครับนะนี่นี่กรอบด้านบน นะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมแกะให้ดู นี่ฮะ เดี๋ยวตรงฝั่งนู้นแกะได้เลยครับ นี่ครับกรอบด้านล่าง บางมาก คือไร้กรอบฮะมีมีมีกรอบอยู่ด้านล่างอย่างเดียวนะ แล้วเดี๋ยวมาดูช่องต่อด้านหลังกัน มาเลยครับนี่ฮะ ด้านหลังเป็นทรงโค้งดูเรียบหรูสวยงามมากเลยครับรุ่นนี้แล้วก็มีเนี่ยฮะร่องเก็บสายไฟ สวย นะฮะ รูติดผนัง ช่องต่อที่ได้มานะ ประกอบไปด้วย ช่องเสียบสายไฟก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง สอง เอช ดี เอ็ม ไอ สองช่องนะฮะ ช่อง สายอากาศดิจิตอลนะฮะมาพร้อมกับ tuner ดิจิตอล ยู เอส บี แล้วก็ Optical อ๋อ มีแลนไหมครับอ๋อมีสายมีมีแลนด้วยครับมีช่องแลนด้วย นี่ฮะช่องสายแลนครับ โอเค นี่คือที่ได้มานะ ดีไซน์สวยงาม เดี๋ยวเดี๋ยวคว่ำลงนิดนึงนะฮะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวอ่ะ อยากจะดูว่าไอ้ ตรง อ๋อ นี่ฮะวิธีประกอบ นี่คือรูที่เสียบสำหรับเสียบขาเสียบเข้าไปได้เลยป๊ะเลย นะมันจะง่ายกว่า รุ่นของปีที่แล้วถ้ารุ่นของ ปีที่แล้วเนี่ยมันจะตัดข้างแล้วก็ไขน็อตอีกทีนึงแต่ตัวนี้ก็คือเสียบรูเข้าไปเลย โบ๊ะ เออ ดีไซน์สวยงามครับปีนี้ นะ ไม่มีที่ติ สุดยอด ซัมซุงปีนี้ทำออกมาได้ดีมากสวยงามมากนะฮะ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้มีจะมีตั้งแต่ สี่สิบสาม นิ้วนะ ห้าสิบ นิ้ว ห้าสิบห้า ห้าสิบแปด แล้วก็ หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า นิ้วนะฮะ รุ่นเต็มๆก็จะเป็น ยู เอ นะฮะ ถ้าเป็น สี่สิบสาม ก็ ยู เอ สี่สิบสาม ที ยู เจ็ด ศูนย์ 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 เค เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที นะฮะ ก็ตามไซส์ขึ้นต้นด้วยไซส์นะ แล้วก็ต่อด้วย ที ยู เจ็ดพัน เขาเรียกกันนะครับ เป็นโมเดลใหม่ล่าสุด ถ้ายังไงคลิปนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม